สวัสดีค่ะ สวัสดี แฟนคลับ เอฟ ซี เราจะแต่งตัวสวยนะคะบ่ได้ไปใส่ดอกพี่น้องย่างเลาะบ้าน
อืมแค่สนใจอะไร
เพชรอยากเยี่ยวมั้ง
เข้าห้องน้ำเหรอ
เข้าห้องน้ำก่อน
อ่าเข้าห้องน้ำก่อน อุ้ยผู้ชายก็ฉี่กันแบบนี้เหรอ
<laughs>
ดูเรียบร้อยเรียบร้อย อ่ะไปเข้าเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วเดินต่อได้
แต่งตัวสวยนะคะ เดินหาเลาะค่ะ คนงาม เขาวัดเนาะเขาวัดก็ต้องแต่งตัวงามแน่จักหน่อย
เราเราจะไปแบบล่อนจ้อนไม่ได้นะคะ
ชุดเก่าแล้วใส่หลายเที่ยแล้ว ใส่ยางเลาะบ้าน
อะไรฮะทองไปฉี่ใส่ล้อแล้วก็อีก
อืม
ยังค่ะ
มีต้องอาบเหรอ
ไม่ซักแห้งค่ะเมื่อเช้า เช็ดเช็ดเอา
ไป
รถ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 แห้ง
หนาว เมื่อเช้าหนาวมาก
หนาวมากลมสุดยอดเลยหนูยังอาบน้ำใช่ไหม แสดงว่ายัง
อุ้ยหลุดปาก
ไป
ไปที่ไหนอุ้ยเอาโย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  อุ้ยวันนี้มีหมวกปั๊บบัดหนึ่ง อุ้มบุญสิแลนน้ำมีตัง ไป
เป็นเรื่องแล้ว เป็นเรื่องแล้ว
ไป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 
ยัง จุงคนละตัวติ เอาเอาคนละตัวพี่แอด ให้น้องเขาด้วย
เห็ดมันบ่อยู่ดื้อ
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งเดินอย่าเพิ่งเดิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เห็ดหนังมันแลนน้ำมันอุ้มบุญมันแลนน้ำบ่อยู่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเดินอย่าเพิ่งเดิน
ลมมันปืนเลยมื้อนี้ลมแห้ง
อืม ลมแห้ง
แห้งกว่าหมู่บ้านอีก เขาแห้งมา ลมหดมืออื่นเป็น
จับ
เดี๋ยวไหมจูบ
อ่ะ ไม่แอดให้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 พี่แอดอยู่อันนี้ อันนี้เออ ไป
แบ่งกัน
แบ่งกัน พี่แอดจุงมีตังค์นั่นแหละเพราะว่า
ตัง ตังตังไม่ต้อง
แม่เรียกเขา
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เราจะเข้าวัดนะคะ เราต้องแต่งตัวเรียบร้อย <laughs> เต็มถนนไปเลย <laughs> เพชรเพชรเพชรมามา เอาอยู่ในวัดเพิ่นมีงานอีหยังคือตุ่มต่ำตุ่มต่ำ โอ้ยเริ่มเย็นเสื้อๆไอ้พุ่นกระโปรงบานกระโปรงเปิดแล้วพุ่น กระโปรงเปิดแล้วพี่น้อง เริ่มเย็นโพดกระโปรงเปิด เอาเอาขึ้นอย่างเร็วเถอะ
เปล่าเปล่าหน้าองคลักษ์
ถ่ายคลิป ไปเร็วไปแล้ว เราจะไปเที่ยวกันนะคะ ส่วนคุณนายนะคะ นั่นนั่นนั่น นั่นอย่านักเลงอย่านักเลง <laughs> อ่ะเก็บติ๊บเก็บติ๊บก่อนเก็บติ๊บก่อน อืม เก็บติ๊บข้างทางก่อนขอบคุณค่ะ <laughs> ไป แต่งตัวงามเพิ่นเลยว่าแต่งตัวงามเพิ่นเลยให้รางวัล ฮะ อุ้มบุญค่ะ <laughs>
เออไปวัดลุง
ไปวัดเขาวัดฟังธรรม จะไปบวช <laughs> พระพญาอุดไปบวชพระพญาอุดไปบวชบวชเพิ่น บวชบ่ได้เนาะต้องไปไปมาบวชเขาวัด
เอาใครไปบวกกันแน่เนี่ย
เอาพระอุดไปบวช ลาละเด้อ สิบวชแล้ว บวชเป็นเจ้าวาดเพิ่นว่า ไปเที่ยววัดนะคะ เด็กๆ นี่เพชรหน่อยมีคนจูงแล้ว
ตามก้นตามก้น
ไหวพระนนท์
ตัง นำทางเลย
ยังเห็นแมวเหลียว <laughs> ดูไว้แล้วไว้แล้ว มีเพชร
มีเป็นสารป้า
มีเพชรกับฟ้าวคือกัน
มาดันไปตอนนั้นนี่ตังจับไว้อยู่ <laughs> ดันไป ย่ำมาอัน
กันไม่กันใส่ ไม่อยากไปตั้ง
บ่เพิ่นบ่ฮู้ว่าย่ำย่ำมันอันอันนี้เด้ คือภาค มันเป็นเช้าธรรมดาปล่อยยัง
วันนี้เรามาวัดนะคะ เขาวัดหลุมบอ
อืม
จับดีๆนะพี่เอสเพราะว่ามันมีแมว
แมว
เขาเล็งใส่แมว
เออ
เออ
อืมเห็นแมวไล่ไล่พุ่ม อ่าอยู่บ่ได้ เออ
<laughs>
เออ
ไอเพชรไป
เอ๊ะโอ้ดำดำ
เขาเห็นแล้วคุณ
แล้วคุณอยู่ข้างหลังข้าง
หลังคาก็ยังมาแมวนี่แต่ศัตรูกับแมวตัวตัง
ยำ
ข้างแม่ว่าลูก
โอ้ยไม่จ่ายอยู่
นี่เหรอ
ตามนั่น จ่ายอยู่
ใส่ชุดสวย เข้าวัด ขนาดใส่ชุดสวยเข้าวัดก็ยังมีติบในข้างทางเนาะ พี่ปีบ่ได้ใส่ชุดสวยแล้วบ่ได้ติบ <laughs>
โอ้ก็บ่ให้บอกคนแม่
บ่เด่นค่ะ
มักเต้
เราเล่นแนมบ่เห็น
ชุดมื้อเช้าเขาเซ็กซี่
โอ้ชุดผู้สาวเซ็กซี่
เจ้าแดงตั้งโพด
ก็ลูกสาว
แดงแรงพิษจังว่า แต่ว่าบ่หูอยู่ว่า นี่ก็ถามป้อม
มีหน่วยอยู่ติ
นี่มันดีเลย เจ้านี่ปันนี้ว่าบ่เป็นข้างบ่นี่บ่ เราก็นอนกราบไหว้
เออ
ไหว้
นี่แหละพระนอนก่อน
พุ่น
มาน้ำวัดเนี่ย ออกคน
เอาข้างหน้าก่อนนอนดินใต้นะ
เอา
เห็นไหม เห็น
อ่ะนั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลง เอากลับพระกลับพระ
คะคะ
โอ้ยนักดากนักกุน
ดูท่าลงนะไม่เหมือน
เอากลับ
เอากราบกันเองใช่ไหม
<laughs>
กราบกันเองใช่ไหม
กลับเออกลับกลับเออ
หนึ่งสองสาม
สาธุ ให้หลาอยู่ดีมีแห้งเด้อมากราบพระ นักดากนักกุนพี่น้อง
ไป
ไปงานของเครื่องหมอง
พนั่งที่ลมออก
เออ
งานของผู้สาวสั่ง
ไป
งาน
ไป ไปดู ไอ้ดมยังน้องกันเว้ย ยังไป
เดี๋ยวกันแล้วเด็กหน่อย
ไป เอาคือกันกับอันกัน
เป็นอย่างพี่น้องเพชรละวัน
พี่น้อง
อืมอืม
ว่าพี่น้องเลยเหรอ
เออพี่น้องเพชรตีเจ้า พี่น้องมีเพชรตี เพื่อกับปรับปรุงเนาะ
เขามาสอบละมี
เอากระบุญอันนั้นครับวันที่สิบเอ็ดนั่นหรอวะเขาจะได้ให้งานเนี่ย
อ๋อวันที่สิบเอ็ดนี่ติฮะ
อืม
อืมเพิ่นเฮ็ดอันนี้อยู่ อืมสิบ่ติดลิขสิทธิ์จัง
มาพี่มาพี่เจ้าศิริกสิทธิ์
เจ้าสิไปจังใดมันลิขสิทธิ์
<laughs> โอ้ซุ้มนี้ก็สวยนะคะบางหันเพิ่นประท่านได้ตกแต่ง มันตกแต่งใหม่
ป้าอุกุหลาบข่อยคือมักแท้งามแท้
อืม กุหลาบสวยจังเลย
เพิ่นเพิ่นเพิ่นตีกระเบื้องให้ เพิ่นเห็นว่าสวยจังเนาะ
ใส่ เอองาม
นี่ละตอบรับรายงานของสั่งให้
อืม เว้ยสร้างคือขี่ข้อกันนะโมบ่นั่น เบิ่งพี่น้องบ่แม่นนะโมแต่ขี่ทั้งข้อแม่พุ่น คาดว่าเป็นนะโมเหรอเด้ออยู่ทั้งข้อแม่พุ่น
บ่ย้านตกบ่
เออ นะโมน้อย นะโมน้อยขึ้นทั้งข้อแม่แล้วพุ่น โอ้เพิ่นเอาเฟี้ยงตัวเห็ดนี่ เนาะ
เขาเอิ้นฟาง
เฟี้ยงเฟี้ยง <laughs> ใน ต่างแม่หมด
เราจะไปชมสุสานช้างนะคะ
โอ้ที่ว่าขึ้นหลังเนี่ย ใครมาเขาก็จะเอาขึ้นเนาะแม่เขามาต้องขึ้น
ไกด์นำเที่ยว
ผ้ายางหาเลาะ
เอา
ยังก็ตั้งตูดกันอยู่นี่ เบาๆลูกพี่เบาๆ
เสียไหว อบตไหว เออ ไป
เดินหาเลาะนะคะพาเที่ยวนะคะ ชมเดี๋ยวจะพาไปชมสุสานช้าง เป็นอย่างจะไม่อยาก <laughs> เอา ปกติตั้งอยู่นี่ละน้ำเดินนี่ละเนาะ เออก็หาหมองนั่งเอา
แต่ถึงกกใหม่บ้างก็ได้
ยันยากน้ำเพิ่นบ่บ่ฮู้หมองทางตั้งอันนั้น
ไปตั้งหนาเฮียนพ่อใหญ่อ้วกอะไรตัว
หมอลำเพิ่นว่าวันที่สิบเอ็ดเออ เอาไปตั้งหน้าเฮียนก่อนก็ได้ไปไปเพชร
ติดมัน
ดงไม่อย่างเลย
หมอลำ ไป
นี่ถ้าข่อยขี่รถมาข่อยมาพ้อหมองคุ้ยนี่ข่อยสิว่าตะคนนั่งอยู่นั่นเลย นั่นดีนั่น
นั่งก่อนนะ
ห้าถุงสิ
เออ มาเท่าใดก็คือกัน นี่นะคะ สุสานช้าง
บอกบอกกันมึงสมบอกให้อังเกยามึง
แล้วก็บอกพี่แอดบอกว่าเนี่ย
อืม
แอดก็บอก
อ่านสุสานเขาว่าไงพี่เอ็ด
พี่เอ็ดไม่รู้เรื่อง
<laughs>
ป้ายเป็นภาษาไทย
สุสานดิ มีป้ายภาษาอังกฤษอยู่ด้วย
นั่นไงป้ายภาษาอังกฤษนั่นเด่นนั่นเด่นนั่นบอกสิเพิ่นเบิ่งว่า
เออ เขาเขียนไว้อยู่แล้วเพราะว่า นั่นอยู่ ไปพอเขาเขียนไว้นักท่องเที่ยว ไป เออนั่น
อ่า
น้องปีสิอ่านให้ฟัง
ไป
ปีอ่านเป็นบ่
ไป
ปีอ่านออกบ่เยอะ
ไกด์ทำไมพูดไม่เป็นสักคน
ล่ามล่ามแต่ว่าอันนี้เป็นตู้ ต้องเป็นตู้ ไม่มีล่ามเลย ไป
อุ้มก็กินดีแต่หญ้าแห้งๆนี่ฮึ หญ้าแห้งก็เล่าดีดีนี่พุ่น
เป็นสุสานช้างนะคะ กระบือ บัฟฟาโล
จะบือไปว่าควาย
นั่นไง
เมื่อคืนก็ยังพอเนาะอ่า บอกว่าโลนหน่อยของเสือก็ลอยกินหญ้าไหม
กลางคืนก็มาเหรอคะ
กลางคืนก็มาค่ะ
ไม่กลัวหายนะคะ ไม่ล้อมไม่ใส่คอก
ไม่ค่ะมาตัวเดียวอีกด้วย
นี่ถ้าข่อยมาถึงปองนี่แหละข่อยก็ว่าตะคนตะคนเลยนี่ นี่ข่อยตื่นทุกเทียเลยถ้าข่อยมา
อันนี้รูปปั้นเหรอคะ
นี่นะคะลูกปั้น ข่อยก็ว่าตะคน
คนน่ะ
นี่นะนี่นะ
ตัวแล้วค่ะ
คนตรงนี้น่ะ นึกว่าตะคนนั่งอยู่นี่นี่พี่น้อง เบิ่ง
เขาทำอะไรอะคะทำนา
นี่ เขาเกี่ยวข้าวเขาทำนา มาเห็นเท่าใดแม่ไข่ก็ตกใจ
โอ้แต่เมียนอันเขาเขาก็มีสิกักได้เนาะ
มายังมื้อคืนเองแต่มืดๆแน่จักหน่อยนี่คือคือใด
จาลาบ เขาคาราบาว เขาก้อยงาม
แม่นเทียบภาพดีแต่ว่าแม่นคนสิละติ
ฮะ
เออ
โอ้ยลมเลย
ลงมาแล้วนะคะแล้ววันนี้เราพาทัวร์นะคะทัวร์
หนาวเลยมาแรง
ทัวร์รอบ
น้ำได้บ่เฮา
รอบวัด
โอ้
นั่นนั่นนั่นนี่ยังล่ะ
เสียงดัง
<laughs> เสียงสังกะสีเด็กหน่อยแลนปิวเวิร์นนั่นนะ
อ่ะ เอาขึ้นเลยเจ้าไปยังเพิ่งให้โอนบอกว่าโลโลลูกข่อยตัดที่กระสันเลย
ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ กับครอบครัวน้องอุ้มบุญคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ไป